น้องจ๋าไม่ไหวแล้วอู้เอื้อเอื้อกระโดด
ไอพี่ควายมึงจะออกไปตายหาพ่อมึงเหรอ เติมก็ไม่เติม เล่นโคตรกากโง่ก็โง่ ถ้าเล่นแบบนี้นะ กลับไปเล่นเกมปลูกผักใน Roblox นู่น
เรื้อนคือโรคติดต่อเชื้อเรื้อรังที่เกิดจากแบคทีเรียเฮ้ยเชี่ยเผลอเปิดลูก อันนั้นก็คือคำว่าเรื้อนในรูปแบบโลก ส่วนสมัยนี้เรื้อนหมายถึงการกระทำที่สกปรกกวนตีนก้าวร้าวขยะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำเรื้อนก็สามารถเจอได้ในสังคมปกติ และพบได้ส่วนใหญ่ในโลกอินเทอร์เน็ต ส่วนใหญ่ไอ้คนที่เรื้อนก็ได้ชอบล้ำเส้นคนอื่นล้อปมด้อยคนอื่นคำพูดคำจาจะโคตรสกปรกแล้วก็ไม่มีมารยาทอันนั้นก็คือเรื้อนนั่นแหละ และผมคืออดีตตัวเรื้อน ซึ่งผมขอบอกไว้เลยว่าเมื่อก่อนผมคนที่โคตรเรื้อนนี่โคตรนิสัยไม่ดี และคำพูดสกปรกมากๆแต่ตอนนี้ผมก็ดีขึ้นเยอะแล้วนิสัยผมก็ไม่แย่เท่าเมื่อก่อน งั้นผมต้องขอย้อนตัวเองไปตอนอายุประมาณ 12 ขวบ เป็นช่วงโควิดทำให้โรงเรียนผมต้องปิดแล้วก็ต้องเรียนออนไลน์ ตอนนั้นผมก็มีเพื่อนเล่นเกมกันใน Discord อยู่เป็นประจำคือไอ้เติ้ล ตอนนั้นผมก็เล่นเกมตามปกติอยู่ๆเติ้ลก็พาคนหนึ่งเข้ามา เขาคนนั้นคือแทน ผมขอบอกเลยว่าแทนคนที่โคตรเรื้อนชอบด่าคนอื่นไร้เหตุผลเป็นเพื่อนของไอ้เติ้ล ในตอนนั้นผมก็ได้คุยมันครั้งแรกก็ตามตรง ไม่ถูกกันสักนิดเลย ถ้าไม่มีไอ้เติ้ลในสายก็จะไม่มีไอ้แทน หลังจากผ่านไปแล้ววันแล้ว พวกผมก็เล่นเกมตามปกติจนกระทั่งไอ้แทนมันเริ่มด่าไอ้เติ้ลอีก ต้นมึงแม่งโคตรกากเลยไอ้สัตว์ กูผิดโอเออไอ้เติ้ลมันออกดีไปแล้ววะเอาไงต่อดี เซนมึงคิดแบบกูป่ะไอ้เหี้ยเติ้ลแม่งงอนเก่งชิบหายโคตรเด็กผู้หญิงอ่ะ เออ กูก็คิดแบบนั้นแหละนานแล้วล่ะ กูอ่ะก็ดิดมา เออโอเค หลังจากนั้นพวกผมก็ทิ้งไอ้เติ้ลให้ดิดมันล้าง ผมก็เลย ได้เจอกับเพื่อนไอ้แทนก็คือไอ้กวิน ตัวเรื้อนรองจากไอ้แทน หลังจากนั้นผมก็ได้เล่นเกมกับไอ้แทนมากขึ้นทำให้ผมสนิทกับมัน แล้วก็มีวันหนึ่งที่ผมนั่งเล่นเกมยิงปืนกันอยู่ แล้วไอ้แทนก็ฆ่าฝั่งตรงข้ามได้แล้วไอ้แทนมันก็เลยพิมพ์ว่า กากจัด เซนไอ้เซนมึงพิมพ์ไปดิมึงพิมพ์ไปพิมพ์ไป ให้กูพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ไปพิมพ์ไปไอ้กระจอกไอ้กระจอก เออได้ได้ได้ กระจอกว่ะ ใครถาม หลังจบเกมพวกผมก็หัวเราะชอบใจกันชิบหายเลย แล้วโคตรเหี้ยเลย จริงๆ แต่ก่อนผมไม่ค่อยเรื้อนนะ แต่ไอ้แทนนี่แหละตัวพาผมเรื้อนเลย พอผ่านไปอีกหลายวันมันก็พาผมไปเรื้อนทั้งด่าผู้ชายมั่ง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง ผมก็เลยได้สะสมความเรื้อนมาจากมัน หลังจากนั้น ผมกับไอ้แทนก็เล่นกันตามปกติแหละ แต่ว่า เฮ้ย เล่นเกมเปล่า มีเกมจะมาชวนเล่น เฮ้ย ไอ้เหี้ยอาร์มเข้ามา ไอ้เหี้ยอ้วนอีก คุย มึงแม่งสุดยอดเลยไอ้เหี้ย ช่วงนั้นผมติดเรียนมากๆอะแล้วหลังจากนั้นอาร์มมันก็ไม่เคยเข้าสายอีกเลยอะอาร์มกลัวโทษเพื่อนกลัวโดนจริง แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้ ตอนนั้นผมก็เห็นเพื่อนผู้หญิงคนนึงลง story ในเฟซตามปกติ ผมก็เลยแบบว่า เอ้ยพวกมึงเพื่อนกูลง story วะหน้าโคตรขาวเลย ไหนๆวะ กูอยากเห็น อ่ะนี่ เอี้ยมึงทักไปดิหน้าขาวจังครับเผาศพวันไหนไอ้เหี้ยได้ มึงพิมพ์ไปพิมพ์ไป ถึงผมจะมีใจแต่คนถามอยู่ไหนล่ะครับ มึงพิมพ์นี่ด้วยมึงพิมพ์นี่ด้วยกูขอ ผมไม่ได้อยากอยู่กับคนขาวโง่ๆแบบมึงไอ้ควายบายกวินโคตรเหี้ยเลย เหี้ย มันหายไปแล้วมันไม่พิมพ์แล้ว ใครวะเชี่ยแม่งกับเพื่อนแม่งมาด่ากูต่อก็ง่ายเลยเหี้ย หลังจากพอเปิดเทอมแล้วผมกับไอ้แทนก็คุยกันน้อยลงแทบไม่ได้คุยกันเลยระหว่างที่ไม่ได้คุยผมก็เริ่มคิดได้แบบว่า แล้วจะทำแบบนั้นไปทำไมวะ สรุปความทุกข์ของคนอื่น กูแม่งโคตรเหี้ย ผมก็เลยเริ่มตัดเพื่อนกับมันมาทักมาผมก็ไม่คุยบล็อกมันแล้วสุดท้ายผมก็นึกได้ว่า ไอ้แทนแม่งทิ้งรหัส Roblox ไว้ให้มันของมันไว้ให้กูด้วยว่ะ การกระทำต่อไปนี้เป็นการกระทำที่ไม่ควรเป็นเยี่ยงอย่าง ผมก็เลยคุยกับไอ้นายแล้วหลังนั้นก็ผมก็ได้แบบว่าเริ่มแผนการปฏิบัติการแก้แค้นเกลียร์รหัส ผมก็เลยให้รหัสของไอ้แทนกับไอ้นายไปไอ้นายมันก็เริ่มเกลียร์รหัสของมันโดยการลบเพื่อนของมันทั้งหมด จนเหลือแค่3คนก็คือ อาร์มนายแล้วก็รหัสเราของผมหลังจากนั้นพอไอ้แทนมันรู้ตัวว่ารหัสมันมีความผิดปกติเพราะ Roblox มันส่งเมลไป <laughs> ระหว่างที่ผมกำลังนั่งหัวเราะกับไอ้นายใน Discord อยู่ๆมันก็แบบ เซนกูถามหน่อย อะไร กูไม่รู้ว่าถ้ามึงจะทำแบบนี้มึงก็แล้วแต่ไม่ใช่มันลบเพื่อนเลยให้มึงถ้าลบก็ต้องลบมาดีมึงก็ยุ่งกับกูทำนี่เหี้ยอะไรอ่ะกูไม่รู้นะกูด่ามึงด่ากูเล่นกูทะเลาะกับมึงกูไม่เกลียดมึงกูนับมึงเป็นเพื่อนนะเว้ยกูไม่ได้ทำอะไรมึงเว้ยมึงก็รู้ถ้ามึงไม่นับกูเป็นเพื่อนแล้วมึงจะทำทำไม ผมก็เลยไม่สนใจแล้วก็ปล่อยมันไปแล้วก็ไม่สนใจแล้วลืมแม่งไปเลย และนี่คือเรื่องเรื้อนสมัยเด็กที่ยังคิดไม่ค่อยได้แล้วก็ตามเพื่อนส่วนใหญ่ผมอะ พอหลังๆผมก็เรื้อนน้อยลงแล้วแล้วก็ถึงแทบไม่เรื้อนเลยอะ พอผ่านเรื่องนั้นมาแล้วผมก็เบื่อๆเหงาๆเลยเข้าไปใน map หนึ่งใน Roblox ซึ่งเป็นแนว hangout map หนึ่งที่เป็นศูนย์รวมของคนไทย ตอนนั้นผมก็แต่งตัวเป็นเซนเซในบัวไคซึ่งมีหมอนโคฮารุและลูโฮอยู่บนหัว ในระหว่างนั้นผมก็ได้เจอกับพี่คนหนึ่งซึ่งคุยกันโคตรถูกคอเลยก็คุยเรื่องบัวไค Project Moon อยู่ๆก็แบบ พี่โคฮารุอ่ะโคตรน่ารักเลยอ่ะพี่เหี้ยนั้นปะ เออ เราเดินมาหานะเว้ยไอ้เหี้ยเบี้ยวไอ้สัตว์เอาเวลาไปดูแม่เล่นเกมทำเยอะดีไหมฮะไอ้เหี้ยโอตะคุอ้วนไอ้โง่ควายและสาระ อ้าวเงียบเงียบมึงไม่กล้าพูดเหรอไอ้ควายฟ้องแม่ดิมึงวาดอนิเมะค้างแหลมขายไปไอ้โง่ ผมกับพี่ก็ ได้พูดอะไรฟังกันบ่นไปจนผ่านไป10 นาทีอยู่ๆมันก็เดินหนีครับ เดินหนีผมกับพี่ไปแหละหลังจากนั้นผมกับพี่คนนั้นหัวเราะโคตรฮาคุณคือเอาง่ายๆมันเห็นว่าพวกผมไม่สนใจตอบโต้อะไรมันก็คงเซ็งแล้วไม่อยากด่าต่อเดินหนีไปแหละ แล้วผมมีวิธีแก้เวลาโดนเรื้อนนะผมก็อยากแนะนำหน่อยซึ่งแต่ละคนคงมีวิธีไม่เหมือนกันแหละวิธีของผมก็คือการเงียบแค่ไม่สนใจทำเหมือนมันไม่มีตัวตนก็พอแล้วเราอย่าไปตอบโต้อะไรมากถ้าเราตอบโต้แล้วด่ามันกลับมันก็จะได้ใจมันทำให้มีปัญหาเยอะขึ้นผมแนะนำนะ ผมว่าส่วนใหญ่คนที่เรื้อนก็เพราะว่าน่าจะสังคมที่เขาอยู่ไม่ก็สันดานของเขาเองนั่นแหละเพราะงั้นอย่าไปว่าอะไรเลยครับให้เขาคิดเองดีกว่าว่าเขาควรทำหรือไม่ควรทำแต่ว่า ถ้าคนที่ดูอยู่แล้วอยากจริงๆก็ขอให้มีขอบเขตนะแบบกวนตีนกวนตีนตลกอ่ะไม่เอาเกินเลยนะคุณหรือถ้าดีกว่านี้หน่อยคุณก็อย่าเลื้อนเลยฮะคนที่โดนอ่ะมันไม่สนุกอ่ะจะเข้าใจเรา งั้นถ้าคนดูมีวิธีแก้ทางคนเรื้อนก็บอกได้ใต้คอมเมนต์นะครับเผื่อว่ามันมีวิธีอื่นด้วยสำหรับคนที่ อยากแนะนำอ่ะนะ คลิปอาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยหรือคำพูดผมไม่โอเคสำหรับคนดูบางท่านก็ผมขออภัยด้วยนะครับ ผมก็แค่อยากจะนำเสนอเรื่องของผมเฉยๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ